สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูโรงงานผลิตช็อกโกแลตดูไบของเด็กจิ๋วนั่นเองค่ะ
เป็นไงโรงงานของเรา
ตอนนี้แม่ครัวของเรากำลังรังสรรค์เมนูสุดพิเศษให้ทุกคนอยู่นะคะนี่ช็อกโกแลตดูไบนั่นเอง
รังสรรค์โห เดี๋ยวเธอใช้คำแบบ
เป็นไงคะ
advance นะลงส่งรังสรรค์อะไรอย่างงี้
เออรังสรรค์ของเราพิเศษมากเลยค่ะ
เอ่อ
เป็นแบบ homemade ด้วย ก็คือวันนี้นะคะทุกคนอาจจะเคยเห็นช็อกโกแลตดูไบที่แบบว่าทำจากแบบช็อกโกแลตเส้นคูนาฟ่าแล้วก็ถั่ว
อ่ะแล้ววันนี้
Pistachio แต่วันนี้
อืม
เราจะมาทำช็อกโกแลตดูไบที่ทำจากถั่วอัลมอนด์นั่นเองค่ะ
อัลมอนด์นูเทลล่าเออ
ถูกต้องก็คือเคยทำแล้วเคมุนเคยทำให้ลองชิมแล้วแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากแบบว่าโอ้โหเด็กจิ๋วคิดว่าอร่อยกว่าไส้แบบ original อีกอะค่ะแบบที่ทำจากถั่วพิสตาชิโอเนี่ย
วันนั้นทำให้ลองชิมมีทั้งเขียวทั้งอันนี้มันจะสีน้ำตาลพี่บอกสีน้ำตาลหมดยังจำได้ป่ะเอออร่อยมากอืม
ใช่อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากก็คือเราก็เลยจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็เผลอๆอาจจะลองขายดูด้วยนี่
ไม่เผลอค่ะเราไม่เผลอเราจะขายเลยเพราะว่าเราได้มีพูดไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีไส้ใหม่ใช่ไหมป้าป๋า
เราจะขายเลยเหรอคะ อ่า
เออแล้วเดี๋ยวเนี้ยเราจะขายเลยแต่วันนี้ที่ทำเนี่ยเดี๋ยวทำให้คนในบ้านกินก่อนแล้วก็ทำให้ดูว่าเออมันเป็นยังไงจะได้แบบเออตัดสินใจถูกว่าจะสั่งกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าในคลิปก่อนเนี่ยน้องพิมพ์แม่มีพูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีไส้ใหม่อ่ะยังไม่ทันที่จะแบบเออเปิดมีคนสั่งมาแล้วบอกว่ายังค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
เราทำให้ทุกคนดูใช่ มีคนสั่งแล้ว ยัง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 ไม่ได้ผลิตเลยค่ะใจเย็นนะคะ
เออ เดี๋ยวยังไม่ได้ผลิตเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองผลิตก่อนคือจริงๆรู้แล้วว่าทำยังไงแต่เราจะต้องแบบว่าเออลองผลิตให้มันออกมาเป็นแบบ final look อะว่ามันจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวคนที่เขาเรียกว่า คิว ซี product แบบว่า test product เราจะเป็นน้องพิมพ์อันนี้จะเป็นของบ้านเราก่อนอะไรอย่างนี้โอเคไหมคะ
อืม เผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วไส้ช็อกโกแลตดูไบเราเนี่ยทำจากอะไรก็คือมันจะเป็นเส้นคูนาฟ่าของดูไบนะคะแล้วก็คือเราจะเอามา <coughs> ผัดกับเนยแบบว่าแล้วอันนี้คือขอบอกว่าไม่มีใครสามารถทำไส้ได้อร่อยเท่าป๊าป๊าอีกแล้วนะคะคือมันจะมีเหมือนแบบสูตรลับ
ใครเป็นคนบอกคะว่า
เทคนิคอันนี้ป๊าบอกให้พูดอย่างนี้แบบเขาภูมิใจใน
ของของเขาเขา proud proud represent มาก่ว่า
ใช
แต่ว่าจริงไหมล่ะจริงไหมล่ะ
จริง
จริ งเขาไม่เคยกินไส้ของที่อื่น
เออ
อ๋อไม่เคยกินเคยกินแต่ว่าแบบมันบางบางร้านเนี่ยมันจะแบบแข็งแข็งแบบมีความแบบไส้แข็งแข็งกัดไปแล้วสามารถฟันกระเด็นหลุดออกมาได้แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะแค่แบบว่ากรอบแล้วมันจะแบบโอ้โหอร่อยมากแบบกำลังอยู่ในแบบสัดส่วนที่พอดี
โอ้โหขนาดนั้นเลย กรุบกรอบ
perfect ทุกอย่างนะคะ
ไม่จะบอกว่าไส้เรานะน้องพิมพ์ขนาดแช่ตู้เย็นแล้วอะแช่แข็งอะเอาออกมามันยังกรอบกรุบกรุบอยู่เลยอะ
เออมันก็ยังโอเคอยู่ยังกรอบอยู่ ใช่บางที่มันอาจจะแบบเหี่ยวเหี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันอยู่ได้ทุกสถานการณ์ขนาดมันมันไปอยู่ที่บ้านเพื่อนแม่เนี่ยเพื่อนแม่ไม่กลับบ้านหลายวันแล้วส่งไปรษณีย์ไปอะแล้วมาตากแดดจนช็อกโกแลตละลายไส้ยังกรุบกรอบอยู่เลยอะ
แต่ไส้ยังโอเคอยู่ นี่ต้องยกเครดิตให้ป๊าเลยนะคะ
เออใช่ป๊าเขามีเทคนิคเขาบอกว่าเนี่ยเขามั่นใจมากว่าเขาแบ่บละเอียดแบบในการทำไส้ไส้เขาดีมาก
ป๊าเขาภูมิใจมาก ใช ไส้อัลมอนด์ของเราเนี่ยก็คือนี่ เราจะใส่กับอัลมอนด์ paste นะคะ ใส่ลงไปในเส้นคูนาฟ่าที่ผัดกับเนยแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม นี่อันนี้คือไส้ที่พร้อมจะใส่ เอ้ย
ใช
อ่าคูนาฟ่ากรอบที่พร้อมจะทำการใส่ซอสนะคะ
่ คอมคลุกไปไส้
นี่ อ่า
นี่แล้วก็นี่นะคะ แล้วทีเนี้ยเราลองทำแล้วเรารู้สึกว่าใส่แค่อันเนี้ยมันธรรมดาเกินไป
เราจะใส่อะไรคะ
เราต้องใส่ นูเทลล่าด้ว
นูเทลล่าคือของโป่รดของเด็กหลายคนมาก
ยนี
หลายๆคนชอบกินนูเทลล่า
อ่ะเคมูลเริ่มเลยค่ะ ใส่ almond paste ลงไปเลยค่ะ
ได้ โอ้โห นี่
ว้า
หอมอัลมอนด์ข้นๆเลย
ว
เดี๋ยวนะคะ
ถูกต้อง
ตึ๊ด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 
นี่ อันนี้เป็นแบบว่าทำให้คนในบ้านกินเฉยๆนะคะ
ใช
ไม่ได้ทำขายนะคะอันนี้
่ ครั้งแรกเราจะยังไม่ขายก่อนค่ะ
ตัวขอบอกก่อนว่าตัว almond paste เนี่ยมันจะไม่มีความหวานนะคะ ก็คือมีเหมือนแบบกลิ่นถั่วอัลมอนด์เฉยๆ กลมกล่อมอร่อย แล้วก็เราจะเพิ่มความหวานด้วยนูเทลล่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะหวานเกินไป เพราะว่าสูตรช็อกโกแลตของเราเนี่ยไม่หวานอยู่แล้วหมายถึงว่าสูตรไส้อะไรต่างๆ
อ่าบ้านเราจะพยายามทำแบบให้มันไม่หวาน
ทำให้มันไม่หวานใช่
อ่ะ อืม คลุกให้ทั่วเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บค่ะ เคยเห็นป๊าคลุกป่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ หอมนะ
หอมมาก
หอม
จริงๆไส้เนี้ย
หอมถั่ว หอมนูเทลล่า
เด็กจิ๋วอะชอบมากกว่า Pistachio แล้วก็ปลาก็ชอบมากกว่า
ใช่ใช่บอกแล้ว
Pistachio นะ
คือมันจะมีความเขาเรียกว่า
แม่
แล้วแม่คะ
แม่หรอ ก็พอๆกัน
ไม่ชอบ
คือมันมีความอัลมอนด์และฮาเซลนัท คือแม่ปกติเป็นคนชอบกินฮาเซลนัทมากๆอยู่แล้ว อ่ะชิม ชิมเยอะๆสิ อย่าชิมน้อยๆ มันจะได้รสไหมนั่นน่ะ เป็นไง
อืม
ดีขึ้น
อร่อยมาก มันเริ่มมีความหวานแล้วแบบไอ้นี่แล้วหนูมีความรู้สึกว่ามันถั่วแบบถั่วมากเลยอะค่ะ
อืม เออ ใครชอบอัลมอนด์นะจะจะรู้สึกดีเพราะว่ามันแบบ
อืม อันนี้แหละอืม
มันได้ความถั่วอัลมอนด์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันอร่อยมาก อร่อยมากจดสูตรเลยค่ะแม่
เดี๋ยว จดเลยใช่ไหม จดแล้วเรียบร้อยนี่ ดูใบสูตรเรา ใบสูตรเรามันเป็นเศษของบิน <laughs> ใบสูตร โอ้โห เดี๋ยวต้องบันทึกไว้ในคอมเลย
อ่ะประกอบร่างเลยไป
ประกอบร่างนะคะ วิธีการก็เมื่อกี้แม่เอาแม่พิมพ์เข้าตู้เย็นไปแล้ว
เราจะเอาช็อกโกแลตมาใส่ไส้
อ่า
เฮ้ยเอาไส้มาใส่ช็อกโกแลตสิคะเอาช็อกโกแลตมาแล้วไส้ใส่
เอาช็อกโกแลตมา แล้วไส้ใส่
เออ
อืม
นี่ได้ไหมคะหรือมันต้องเยอะกว่านี้
หลวมไป อย่างเงี้ยเรียกว่าขายแพง
อ่าต้อง
ไส้มันต้องหนักกว่านี้
เราต้องใส่ให้เต็ม
นี่ก็เยอะไป
เออเออ เยอะไป <laughs> เดี๋ยวเอาไปใส่แบ่งใส่อันอื่นแบ่งใส่อันอื่น ว้าย เสียดายร่วงแล้ว
ขอโทษค่ะ อันนี้คือแบบเพิ่งฝึกหัดทำครั้งแรก
ปกติอ่ะแล้วแม่ใช้ไม่ใช้ไม้พายลูกมันใหญ่ไป นี่เอาใช้ช้อนเอ๊ะ
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนเอาไม้พายวาง
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วเวลานั้นเราก็ช่วยเกลี่ยให้เขาเต็มๆนิดนึง มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะ
นี่ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากแม่พิมพ์ ทีนี้เนี่ย
ถูกต้อง
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราแบบมีการปรับปรุงสูตรว่า เออ หวานมากหวานน้อยเออ
เรามีการปรับปรุงระหว่างทำด้วย
ใช่ มันจะมีสองอันนี้ที่แบบว่าใส่ไม่ใช่
หวานมาก
หวานหวานกลาง
อ้าว
และอันนี้จะหวานกว่า เข้าใจป่ะสี่อันนี้จะหวานกว่าอันนี้เดี๋ยวจะให้น้องพิมชิมว่าแบบไหน
อ๋อ อันไหนอร่อยกว่ากันโอเค
ใช่แล้วเดี๋ยว
ก็คืออันไหนที่เด็กจิ๋วชอบเราจะขายอันนั้นเหรอคะ
ฮะ
ใช่
ใช่ใช่เธอชอบไหนค่ะอันนั้น
เอ๊ะแล้วรู้ได้ไงคะว่าอันไหนหวานอันไหนจืด
อ้าวเอออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะสองอันนี้
ตอนนี้คือ
สองอันนี้คือไม่ใช่
จืด
<laughs> สองอันนี้คือจืดกว่าเออหวานน้อย
หวานน้อย อ่ะชิมกันเลย
อ่ะชิมเลยชิมเลย
เราจะมาชิมจืดกันก่อนนะคะ
เอาเอาซ่อมมา
มันไม่จืดหรอกมันแค่หวานน้อย
มันไม่ไม่ได้เรียกว่าจืดนะ
ไม่ก็เรียกว่าเป็นสูตรจืดกับสูตรหวานนี่ค่ะ
เออเออ
จืดกับหวาน จานฉันก็อุตส่าห์เอาจานสวยๆมา
ว้าว
แค่เถอะเอามือล้างแล้วนะ
อืม
<laughs> เป็นไงคะ
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
นี่
อ่ะลองสูตรสองลองสูตรสอง
อืม เนื้อสูตรหวาน
สูตรสองสูตรสองหวานหวานกว่า คือยิ่งเด็กอ่ะจะชอบหวานกว่าผู้ใหญ่นะใช่ไหมคนแก่ๆอย่างเราจะแบบไม่ค่อยกินหวาน อันไหน
อืม
อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยมากอร่อยมาก
สูตรสอง
นี่
สูตรสอง
อืม
มันมีความเหมือนนูเทลล่ามากขึ้นใช่ไหมคะ
นี่โป๊ะโอ้
โอ้
น่ากินมาก ดูดิ
เป็นแบบ perfect cut ตรงกลางเลยอะ
ใช่
อร่อยมาก
อืม
กินกับนมนะพอดีเลยอะ
อร่อยอร่อยเลยอันนี้ ไส้มันแบบชุ่มๆด้วยอ่ะดีมาก
อืมอร่อยมาก
ดีมาก
ขายสูตรนี้ดีกว่า
ขาย
อันนี้มันแห้งไปนิดนึง
อันนี้อืม
อืมอร่อยนะ
สูตรนี้โอเคขายได้เลยอ่ะขายเลยไหม
อืม ขายเลยค่ะ
อ่ะประกาศ
บ๊ายบาย
เขาเรียกว่าอะไรไส้แบบใหม่ตั้งชื่อว่า ไม่ได้ตั้ง
อัลมอนด์นูเทลล่า
อัลมอนด์นูเทลล่าแล้วกันหรือว่า
ช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตไทยแลนด์
นะ
อะไรนะ
ช็อกโกแลตไทยแลนด์
ช็อกโกแลตไทยแลนด์ <laughs> เอาแล้ว
ยังช็อกโกแลตดูไบอยู่ใช่ไหม
คือคำว่าช็อกโกแลตดูไบอะ
มันก็ดูไบนะเพราะมันเป็นคุณภาพ
เออมันเป็นคุณฟ้ามันคือช็อกโกแลตดูไบมันก็เป็นแบบช็อกโกแลตกลวงที่มีไส้อะไรอย่างเงี้ยไงเออก็คือช็อกโกแลตดูไบไส้
อืม
อันเก่ามันไส้ Pistachio ใช่ป่ะส่วนอันเนี้ยเรียกว่าไส้อัลมอนด์ก็ได้สั้นๆมันจะได้แบบว่าอัลมอนด์นูเทลล่ามันจะยาวไปใช่ไหมอืมแต่ว่าเป็น
อืม
อร่อยนะ
อัลมอนด์อืมอ้าวนึกว่าจะส่งมาให้เอาเอา
อืมอร่อยมากอร่อยแบบจริงๆอร่อยกว่าแบบ
อร่อยมาก
อร่อยกว่าแบบอันเดิมอยู่ค่ะ
อันเดิมก็อร่อยมันคนละแบบ
อืม
อันนี้จะมีความแบบ ถ้าใครชอบถั่วอัลมอนด์ใช่ไหม
มันแม่ชอบอันไหนมากกว่า
แม่ชอบสองแบบเหมือนแม่ชอบอันนี้มากกว่าเพราะแม่ชอบชอบกินพวกฮาเซลนัทอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านูเทลล่ามันฮาเซล
อืมเราชอบอันนี้มากกว่า อืมมีความเหมือนแบบเนยถั่วนิด
อืมเนยถั่วอัลมอนด์สรุปประกาศขายตั้งแต่นี้ต่อไปสั่งมาได้ที่สั่งที่ช่องทางเพจ
ๆขาย
Facebook ของเด็กจิ๋วชิลเอา
จริงๆเอาเราจะขายอัพราคาไหมคะ
ราคาเท่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ถูกไป
คือ มันทั้งเท่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวงง เดี๋ยวงง <laughs> แค่นี้ก็งงแล้ว
<laughs>
อย่าหลายราคาแค่นี้แม่จะงงตายแล้ว
งั้นเราอัพทั้งคู่
อัพทั้งคู่เหรอ
ไม่ได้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 เราเล่น
ก็คือราคาเท่าเดิมค่ะ ก็คือกล่องสอง
ภายในปีนี้ภายในปีนี้
ภายในปีนี้ราคาเท่าเดิมกล่องสองชิ้นราคาสองร้อยสามสิบเก้าบาท กล่องสี่ชิ้นสามร้อยแปดสิบเก้าบาท อันนี้ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่ง
อืม
ค่าส่งก็คือห้าสิบบาทนะคะ ทีนี้เนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่าสั่งมาเนี่ยเราก็จะสั่งปนเนี่ย อย่างเช่นว่าน้องพิมพ์บอกว่าบางคน
เออสั่งปนได้ไหมคะแบบ
เออบางคนชอบ Pistachio ด้วย
หมายถึงพิมพ์ลงชอบนี้มากกว่า
ชอบอะไรมากกว่า
แต่ก็อยากกินทั้งสองอันนะคะ
จริงๆแม่ก็ชอบสองอันนะ กินได้ทั้งคู่เลย จะบอกให้บางทีนั่งกลางคืนนั่งแพ็คๆทำๆนะ รู้สึกว่าไม่ได้แอบ
แอบกิน
อยากกินมากเลย อยากกินจังเลย มันหอมแบบอยากกินแล้วยิ่งทำยิ่งทำมาใหม่ๆอ่ะ
หิวแหละ
มันจะเงาเงาสวยๆแบบเนี้ย
อืมอืม
อยากกินมากเลย แต่ไม่กินนะ เก็บส่งไปให้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีขาย
ควรจะลองทั้งสองไส้อะสรุปว่า
อ่าก็คือบอกมาได้เช่น เอากล่องสองอย่างละไส้ หรือว่าเอากล่อง
ว่าแบบเอา Pistachio ชิ้นเดียวที่เหลืออันนี้ได้ไหมคะ
เออ เออ สมมติกล่องสี่ Pistachio หนึ่ง อัลมอนด์สาม อะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่ะถ้าสั่งกล่องสี่ Pistachio สองอัลมอนด์สามนี้ได้ไหม
เออ
มันก็กลายเป็นห้าดิ บวกเลขเป็นนะ เดี๋ยวเหอะ แต่ว่าขออย่างเดียว คนที่ได้ทำการสั่งมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ส่ง แต่ว่าอันนี้มันประกาศขายก่อน เพราะว่าคิวมันยาวนะ อย่าเปลี่ยนได้ไหมคะ อย่าเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าใจร้ายใจดำอะไรนะ เดี๋ยวงง
อืม คือเราจดไปแล้ว
คือเดี๋ยวงง เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้แม่งงมาก มีคนสั่งมาสองชิ้น แล้วก็บอกว่าขอเพิ่ม คือในคนเดียวกันนั่นแหละ พอเขาโอนแบบเขาแม่สรุปยอดให้ แล้วพอเขาโอนอ่ะ เขาเปลี่ยนใจเป็นสี่ชิ้น แล้วเขาเขียนว่าเออ เปลี่ยนใจเพิ่มอีกสองชิ้นนะคะ เป็นสี่ชิ้น แล้วก็โอนมาสี่
แม่จะงงทันที
แม่จะงงทันที แล้วแม่ส่งไปให้เขาสองชิ้น แล้วก็มีคนที่บอกว่าสั่งสี่ชิ้น
เออ
เปลี่ยนใจเป็นสอง แม่ก็สั่งส่งไปให้เขาสี่ชิ้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นทุกคนก็สั่งสี่แล้วก็มาลดจะได้ฟรีใช่ไหม
ขอร้องอย่าเปลี่ยน ไม่ใช่ใครก็ได้แบบว่าขอร้องแบบว่า
แม่งงกงคงมากแม่น่ะ
อย่าเปลี่ยนใช่ไหม
คือแบบว่าสมมติสั่งไปแล้วอย่างเงี้ยกรุณาแบบอย่าเปลี่ยนออเดอร์หรือไม่ก็แบบก่อนสั่งแบบให้แบบว่าแบบตกลงกับเพื่อนว่าแบบอยากเอากี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้า ตกลงกับเพื่อน
อ่ะอย่างเช่นเพื่อนเด็กจิ๋วก็มีปัญหาใช่ไหม
ก็หนูแบบว่าสั่งไปแปดชิ้นแล้ว
ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งลืมเพื่อนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องกลับไปต่อคิวใหม่ คนนี้ยังไม่ได้เลย ต้องไปต่อคิวใหม่อีกชิ้นนึงยังไม่ได้เลย คือแบบว่างงจริงๆ เพราะว่าแม่มีหลายคนบอกว่าแม่ แม่มาตอบข้อความตีสองกว่า แม่ไปนอนก่อนไหมอะไรเงี้ยแม่ตอบไปหลับไป
อืม อยู่เนี่ยแม่ไม่ว่างมาหาหนูเลยอ่ะมัวแต่ทำงานอย่างเดียว
เออ จริง ฉะนั้นเนี่ย เออ พยายามอย่าเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวงง
เราแบบจ้างพนักงานเลยค่ะแบบทำเป็นโรงงานเลยอ่ะ
ฮะ คือให้ระบุมานะคะ เวลาสั่งว่าจะเอา Pistachio หรืออัลมอนด์เขียวหรือน้ำตาลอะไรอย่างนี้
คืออัลมอนด์
อัลมอนด์นี่ก็คืออัลมอนด์บวกฮาเซลนัท อัลมอนด์บวกนูเทลล่านั่นแหละ เพราะนูเทลล่าคือฮาเซลนัทนะ
อืม
อ่า ฉะนั้นกลิ่น กลิ่นกลิ่น
มันก็จะเป็นแบบเนยถั่ว
ใช่ กลิ่นมันก็จะเป็นแบบเนยถั่วอัลมอนด์ แล้วก็ได้กลิ่นฮาเซลนัท
อืม
ได้ความเป็นในนี่โฟเรโร่อ่ะเหมือน
ด้วยอัลมอนด์ด้วย
ด้วยความเป็นเฟร
โฟเรโร่
เออใช่
โร
คล้ายๆ
อ่า
feel นั้นเลยใช่ถูกต้อง
เฟอร์เรโร feel นั้น feel นั้น แต่ว่ามันจะได้
เอาแสดงก็ไปซื้อโฟเรโร่กินสิ
ไม่ไม่เหมือนเป๊ะ เฟอร์เรโรเขาไม่ได้ใส่คูนาฟ่า
เออมันไม่มีไส้กรอบๆแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องมาซื้อของเรานะคะ
หัวนี้ แล้วเราต้องทำให้ได้ texture นี้เลยนะป๋า texture นี้
คือเราเป็นแบบที่แรกที่คิดค้นอันนี้เลยใช่ไหมคะ
texture นี้เท่านั้น คืออร่อยมาก คือแม่เห็นตอนนี้บางร้านมีขายเป็นแมคคาเดเมียด้วยนะ
โอ้ยอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อะไรก่อน
อ่าอ่าจริงๆนะ
จริงไหมจริง
จริง
<laughs> จริงๆ แต่ถั่วแมคคาเดเมียมันมีข้อเสียนะ คืออะไรป่ะ มันชอบหืนง่าย บางทีเราซื้อมาสต็อกเพื่อจะทำอ่ะ
อ๋อมันจะแบบเหม็น
บางทีมันอาจจะมีความยากนิดนึงอะไรอย่างนี้ อ่ะ โอเค ก็ไปสั่งกันแล้วก็ขอประกาศอีกเรื่องหนึ่งคือ
ไปสั่งกันได้นะคะทุกคนอร่อยจริง
ถ้าแม่ตอบช้าอะไรยังไงก็ขออภัยด้วย
ๆอืมแค่นี้แม่ก็ทรงงานหนักมากแล้วแค่ค่ะ
ส่ง <laughs> คือแม่ตอบช้าจริง มีมีคนโอนเงินมา สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแม่ยังไม่ตอบอะทวงแล้วทวงอีกว่าแบบ
เฮ้ยไม่เป็นไร
คือได้รับไหมได้รับไหมอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวแม่ไม่ได้รับ
อืม
คือยังไงอะถ้าแม่หายไปสักสามวัน ถ้าถ้าเกินสามวันค่อยมาตามเพราะอาจจะหลุด
อืมอืม
เพราะอาจจะหลุด ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่สนับสนุนช็อกโกแลต
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ของเด็กจิ๋วของแม่ของป๊านะ
ถูกต้อง
ก็ตั้งใจทำจริงๆ หลาย
ทำให้เด็กจิ๋วกิน
ทำให้เด็กจิ๋วแล้ว
อ่ะแล้วแบบแบบแบ่งทุกคนด้วย
พี่ๆ ใช่ แล้วเราอ่ะไม่ได้ขายแพงน้องพิมพ์แล้วพี่ๆหลายคนเขียนมาขอบคุณบอกว่าขอบคุณมากเลยที่
อืม
ทำให้แบบช็อกโกแลตของอร่อยที่ราคาที่นักศึกษาอย่างหนูเข้าถึง
อู้ดีอ่ะ
เออ น่ารักคือแบบไม่งั้นถ้าแพงๆอ่ะบางที
เออเพื่อนหนูก็บอกว่าแบบไม่กล้าซื้อร้านอื่นเพราะมันแพงเกิน
ใช่อะไรอย่างนี้ เราก็พยายามใช้ของดีแล้วก็อย่าคิดแพงมากอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ
ไม่เอากำไรให้คนได้กินกัน
เออเอานิดนึงเอานิดนึงค่าแรงไม่งั้นจะแย่แล้วเนี่ยโอเค
เอาสักบาทหนึ่งต่อชิ้นหนึ่ง
โอเคงั้นลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายลืมไปค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนที่เป็นไส้แรกอะไส้เขียวอะ Pistachio มันจะห่อกระดาษเป็นหัวใจแดงใช่ไหมหัวใจฟอยล์สีแดง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไส้นี้นี่ เราจะห่อเป็นฟอยล์สีเงินสีเงินนี่อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะห่อให้ดู ถ้าได้ไปก็จะเป็นห่อฟอยล์สีเงินเป็นหัวใจสีขาว ถ้าเกิดสั่งอย่างละไส้ละเขาเรียกอะไรนะ ชิ้นละไส้ไส้ละชิ้นเออ ก็จะมีขาวแดงอะไรแบบนี้แต่สีแดงวันนี้ไม่ได้หยิบลงมาให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ